สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าคิดว่าประมาทนะคะ ที่ไม่สวมหน้ากากอนามัยออกมาเดิน เพราะว่าไม่มีใครเลย <laughs> คือหมู่บ้านที่นี่ จะเรียกว่าโชคดีก็ใช้ได้อะค่ะ เพราะว่า เอ่อ ไม่มีคนที่ จะมา เดินอยู่เยอะๆในช่วงนี้ ถึงจะเลิกงานแล้วก็มีแค่คนวิ่งคนเดินอยู่ไม่มากอะค่ะ นะคะ เพราะว่า ยิ่งสถานการณ์โควิดเป็นแบบนี้เนี่ย ก็จะมีคนมาเดินมาวิ่งบ้าง แต่ว่า เขาก็ดูแลระมัดระวังตัวเองกันทุกคนนะคะ แล้วโดยเฉพาะเวลาแบบนี้ ที่ ยังมีแสงแดดจ้าๆอยู่แบบนี้ เรียกว่าแทบไม่มีใครมาเดินมาวิ่งอะค่ะ จะมีคนปั่นจักรยานอยู่สักคนนึง มีคนเดินอยู่สักสองคนอะไรแบบนี้ ซึ่งมันทิ้งระยะห่างกันอยู่แล้ว ก็คิดว่าวันนี้ ออกมาเดินอยากสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะ ไม่อยากจะใส่แมสออกมา แล้วก็ไม่ได้อัตราเสี่ยงอะไร เพราะว่ามันไม่มีใคร อย่าว่าสองเมตรสามเมตรเลย ห่างเป็นร้อยเมตรยังไม่มีคนเลย <laughs> เดินอยู่คนเดียวค่ะตอนนี้ แล้วก็คิดเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาถ้าออกมาเดินแบบนี้คือ อยากหายใจให้โล่งปอด เพราะต้นไม้เยอะอากาศดี แล้วก็ไม่ได้เข้าใกล้ใครอยู่แล้ว แต่ต้องเตือนตัวเองว่า อย่าเข้าใกล้ใคร ไม่ต้องหยุดคุยกับใคร ไม่ต้องแวะนั่งตรงไหน เดินอย่างเดียวออกกำลังกายอย่างเดียวอาบแดดไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะคะ สระว่ายน้ำ วันนี้ปิดนะคะ ปิดไม่มีใครค่ะ วันนี้ไม่มีคน เดินไปเรื่อยๆ เนี่ยค่ะ โล่ง สะดวกสบาย แทบไม่มีคนเลย น้องสายตรวจ สำนักงานหมู่บ้าน นู่นมีคนเดินอยู่ข้างหน้าหนึ่งคนไกลๆ มีคนปั่นจักรยาน แต่ไกลกัน อย่าเข้าใกล้กัน อากาศที่นี่ยังบริสุทธิ์ค่ะ นี่สนามเด็กเล่น ไม่มีเด็กนะคะวันนี้ พ่อแม่เขาคงไม่ให้ออกมาเล่นนะคะ เพราะมันจะเสี่ยงเกินไป ปกติสนามเด็กเล่นเนี่ย ก็จะมีเด็กมาเล่นนะคะ ตอนเย็นๆแบบนี้ยิ่งเสาร์อาทิตย์เนี่ยเด็กจะเยอะ แต่ว่าวันนี้ไม่มีเด็กเลย พ่อแม่เขาควบคุมให้ลูกหลานอยู่ในบ้านค่ะ บางทีบางครั้งที่มาเดินน่ะ ก็จะมานั่งอยู่ใต้ต้นพิกุลนี้บ้างนะคะ ที่เป็นเก้าอี้ แตงโมเหลืองๆเขียวๆแดงๆเนี่ยค่ะ แต่วันนี้ไม่นั่งค่ะ <laughs> เราก็ต้องเซฟตัวเองนะคะ เนี่ยค่ะ ปกติจะมานั่งเล่นตรงนี้บ้างเวลามาเดิน แต่วันนี้ไม่นั่งนะคะ เห็นไหมคะ ไม่มีใครเลย เขาก็ระมัดระวังตัวกันทุกคน แม้จะเป็นหมู่บ้านปิดก็ตาม ถึงจะปลอดภัยกว่าข้างนอก แต่ว่าทุกคนเขาก็รู้หน้าที่ของเขา เขาก็รู้ว่าเขาควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะคะ ไม่ปล่อยลูกหลานออกมาเล่นข้างนอก เนี่ยค่ะ เครื่องเล่นที่เป็นของผู้ใหญ่ วันนี้ก็ไม่มีคนเล่นนะคะ ไม่มีใครกล้ามาเล่นกล้ามาสัมผัส เนี่ย ก็ถ่ายให้เห็น เนี่ยมีลุงมานั่งอยู่คนหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครมาเล่นเครื่องเล่นนะคะวันนี้ มันก็อันตรายที่เราจะไปจับ เราก็ไม่รู้ว่าคนที่เล่นก่อนหน้าเราอ่ะ เขามีเชื้อโรคอะไรบ้างนะคะ ก็ไม่มีใครมาเล่นเลย วันนี้ปกติจะมีคนมาเล่นน่ะ แต่นี่ไม่มีนะคะ ตอนนี้ก็เดินห่างๆ ไม่เข้าใกล้ใคร เพราะว่าเราไม่ได้ใส่แมสออกมา คือมาเดินนะคะ คือถ้าใส่แมสออกมาเดินเนี่ย มันหายใจไม่ออก แต่ก็รักษาระยะห่างไว้ อืม เป็นร้อยเมตรอย่างต่ำ ไม่เข้าใกล้ใครทั้งนั้น แล้วก็มันก็เป็นความโชคดีที่ว่าหมู่บ้านนี้มันไม่พลุกพล่านนะคะ ในยามปกติมันก็ไม่พลุกพล่านอยู่แล้ว แล้วยิ่งเป็นแบบเนี้ย มันก็แทบจะร้างผู้คนก็ว่าได้อะค่ะ ปกติเวลามาเดินนะคะ ก็อาจจะแวะนั่งตรงเก้าอี้อะไรริมสระตรงนี้บ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่หยุดไม่แวะแล้วก็ไม่นั่งนะคะ เดินอย่างเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ เก้าอี้ที่เคยมานั่งเล่น มีเก้าอี้อยู่ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่นั่งเด็ดขาด มีสองสามหนุ่มเดินสวนมากับลูกบาสเกตบอล เขาก็ไม่ได้ใส่แมส เราก็ไม่ได้ใส่แมส เพราะฉะนั้นเลี่ยงค่ะ เขาเดินบนทางเท้า เราไปริมสนามหญ้า <laughs> ห่างกันดีที่สุด หนุ่มๆ <laughs> เดินห่างกันดีที่สุด รักษาระยะ ไม่เข้าใกล้ อย่างต่ำห้าเมตรเลยแหละ เดินสวนเนี่ย หลบค่ะ ไม่เข้าใกล้ใครทั้งนั้น เพราะเราไม่ได้ใส่แมสมา กลัว หลบไว้ก่อนดีที่สุด มียืนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนบนฟุตบาท เพราะฉะนั้นเราก็ไม่เดินบนฟุตบาท เราเลี่ยงมาตรงสนามหญ้า ริมสระ ดีที่สุดของเรา ไม่เข้าใกล้ใครทั้งนั้น ห้ามเข้าใกล้ใครทั้งนั้น ลัดไปทางต้นไทรเลย ลุยไปตรงต้นไทรเลยค่ะ เราไม่ไปกับใครทั้งนั้น เราหลบ หลบมาอยู่ใต้ต้นไทร หลบหลีกผู้คน เราไม่อยากเจอคน ขออนุญาตไหว้ด้านหลังนะคะ เจ้าที่เจ้าทางค่ะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตไหว้ข้างหลังนะคะ เพราะหนูเหลียกหลีกหลีกคนกันนั่นหน้าค่ะ หลบค่ะ ลมมาเย็น ต้นหลิวริมน้ำนะคะ หรือต้นแปรงล้างขวดนั่นล่ะค่ะ ที่มีดอกแดงๆ ทีนี้ดอกมันมีน้อยวันนี้ไม่ค่อยเห็น จริงๆตรงนี้มีเก้าอี้ให้นั่ง แต่ไม่กล้านั่งค่ะ ไม่กล้าไปสัมผัส เพราะเราไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีใครนั่งก่อนเรา แล้วเขาเป็นอะไรหรือเปล่า ช่วงนี้จะว่า อ่าคิดมากก็ต้องคิดนะคะ ออกมาเดินในที่ที่เราคิดว่ามันปลอดภัยแล้ว มันอากาศดีแล้วก็จริง เราอยู่ห่างผู้คนแล้วก็จริง แต่ว่าตามเก้าอี้ตามม้านั่ง เราก็ไม่รู้ว่าคนที่นั่งไว้ก่อนหน้าเราอ่ะ เขามีอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า แล้วมันมีอ่าที่เป็นอ่าของเหลวอะไรที่เขาจากร่างกายเขาอะไปสัมผัสสิ่งนั้นหรือเปล่า แล้วเราไปสัมผัสต่อมันก็ไม่ได้ นะคะ จะมารับอากาศบริสุทธิ์ มันก็ต้องคิดนิดนึงถึงความปลอดภัย มันประมาทไม่ได้นะคะ รักษาระยะห่างแล้วก็อย่าไปแตะต้อง อย่าไปนั่งตามโต๊ะตามเก้าอี้อะไรทั้งหลาย ถึงหมู่บ้านนี้มันจะปลอดภัยยังไงอ่ะ เราก็ไม่ควรชะล่าใจนะคะ ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้หมดอ่ะ ถ้าเราประมาท สองแม่ลูกมาให้อาหารเต่า ถ่ายไกลๆ ซูมเอาค่ะ ไม่กล้าไปถ่ายใกล้ๆ <laughs> เข้ามาให้อาหารเต่ากัน ตรงที่เคยไปให้นั่นแหละค่ะ ตอนนี้น้ำมันขึ้นมาหน่อยนึง ตลิ่งมันเริ่มหายไป น้ำมันขึ้นกว่าวันนั้น น้ำมันมีเยอะกว่าวันนั้น เดินกลับบ้านแล้วค่ะ คนเริ่มทยอยมาเยอะขึ้น รักษาระยะห่างยาก เราไม่มีแมส เราประมาทไม่ได้ มีคนมาเดินมาวิ่งมากขึ้นน่ะ เรากลับบ้านเราดีกว่า ไม่ได้ค่ะ อันตราย คนมาเดินมาวิ่งมากขึ้นแล้ว เรารักษาระยะห่างกับเขาลำบาก เพราะฉะนั้น เดินกลับบ้านดีกว่าค่ะ <laughs> ได้ ได้รอบหนึ่งกลับไปกลับอีกประมาณหกร้อยเมตร ก็ถือว่าเดินได้หนึ่งกิโลครึ่งได้อะวันนี้ ถ้าได้ใส่แมสมาก็คงเดินได้มากกว่านี้ แต่ว่าเนาะ อยากให้มันโล่งๆมั่ง เลี่ยงได้ก็เลี่ยงบ้าง ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันค่ะ <laughs> โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ